สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวทาง NBT ภาคกลางนะครับวันนี้พบกับผมภาคภูมิพนภักดีเป็นผู้ดำเนินรายการครับคุณผู้ชมครับรายการของเราวันนี้ครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของหมอดินเพื่อนคู่คิดเกษตรกรไทยนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณวันชัยสินประเสริฐท่านผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีนะครับให้เกียรติมาร่วมพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดินแล้วก็เพื่อนคู่คิดเกษตรกรไทยวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงเลยสวัสดีครับ ท่านผอ.สถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีนะครับวันนี้พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของหมอดินเพื่อนคู่คิดเกษตรกรไทยก่อนอื่นเริ่มต้นรายการวันนี้อยากให้ท่านพูดถึงภารกิจของทางสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีหน่อยครับ
ครับ ในภารกิจของสถานีพัฒนาที่ดิน กาญจนบุรีก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ ครับผม
กรมพัฒนาที่ดิน มาอยู่ส่วนภูมิภาคก็คือมาอยู่ของจังหวัดกาญ ในงานของเราในเรื่องของพัฒนาที่ดินก็เรื่องของการ ส่งเสริมสาธิต ปรับปรุงบำรุงดินแล้วก็เรื่องของให้แล้วก็เรื่องของการ ให้ประโยชน์ในเรื่องของสระน้ำขนาดเล็กในไร่นานะครับเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาเรื่องการเกษตรเป็นหลักครับ
ครับ
ครับบางคน
แล้วภารกิจหลักๆตลอดทั้งปีที่เราทำที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนี่เราทำอะไรบ้างครับ
ในภารกิจหลักเนี่ยส่วนมากจริงๆแล้วกล่าวอ้างถึงกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย
ครับ
คนจะเข้าใจว่าเป็นกรมที่ดิน สมัยผมมาทำงานใหม่ๆเขารู้จักแต่กรมที่ดินซึ่งอยู่กระทรวงมหาดไทย
ครับ อ๋อ
แต่กรมพัฒนาที่ดินอยู่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรา ให้ความรู้แล้วก็เรื่องของการปรับปรุงแก้ไขดินเพื่อการเกษตร
ครับ
ครับตรงนี้เป็นหลัก
อ๋ออันนี้คือหน้าที่หลักเป็นหลักเลยก็คือ
นั่นแหละเป็นหลักเลยครับ
จะอยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรไทยอย่างใกล้ชิดก็ให้ความรู้ต่างๆก็ถึงเป็นคำว่าหมอดินใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
หลายท่านอาจจะยังสงสัยว่าหมอดินพี่น้องประชาชนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยรู้จักกับคำว่าหมอดินสั้นๆว่าหมอดินคืออะไรครับท่าน
หมอดินเนี่ยเป็นกรมพัฒนาที่ดินที่มีข้าราชการเนี่ยอย่างจังหวัดกาญก็มีอยู่ประมาณ6คนเป็นข้าราชการแต่เราก็
ครับ ครับ
มีพื้นที่รับผิดชอบอยู่ทั้งหมด13อำเภอเนี่ยหรือทั่วประเทศก็มาก จึงไม่เพียงพอต่อเรื่องการ ให้ความรู้แล้วก็เรื่องงานตรงนี้
ครับ
ก็เลยกระจาย ความรู้ตรงนี้ไปให้กับหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านซึ่งมีทุกหมู่บ้าน
อ๋อก็จะมีหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านของแต่ละหมู่บ้านอยู่แล้วใน
ใช่ครับคำว่าอาสาก็จะไม่มีเงินเดือน
อ๋อครับแต่ก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้องค์ความรู้ที่จะถ่ายทอดหรือไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ได้
คือเป็นผู้รับความรู้แล้วเบื้องต้นเราก็จะมี วัสดุมีอุปกรณ์ที่หมอดินบางส่วนเนี่ยอาจจะ ดูแลเกษตรกรได้บางส่วนเช่น
ครับ
การวิเคราะห์ดินหรือการตรวจวัด ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินเนี่ย
ครับ
ที่หมอดินอาสา ตำบลก็จะมีให้อยู่
อืม
และถ้ามีปัญหามากกว่านั้นเขาก็จะมาหา
ครับ
หมอดิน คือผมเนี่ยคือเป็นหมอดิน
อา อืม
ก็จะไปดูแลให้
ครับ
ครับ
ก็คือแล้วก็คือมีหน้าที่ดูแลทุกเรื่องเกี่ยวกับเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีของเรา
ครับ ใช่ ใช่ครับ
พูดถึงภาพรวมภาพใหญ่ทั้งประเทศไทยเลยสภาพดินของเมืองไทยประเทศไทยของเราตอนนี้เราพบปัญหาด้านใดบ้างครับท่าน
คือปัญหาของดินเนี่ยที่กรมพัฒนาดินตั้งมาเนี่ยก็เกิดจากว่าปัญหาเราดินขาดอินทรีย์วัตถุ
ครับ
ธรรมดาดิน 100 ส่วนเนี่ยต้องมีอินทรีย์วัตถุอยู่ 5 ส่วนครับ
ครับ
น้ำ 25 อากาศ 25 แร่ธาตุ 45 รวมกันเป็น 100% แต่ดินส่วนมากเนี่ยจะมีอินทรีย์วัตถุตอนนี้อยู่ประมาณ 1 หรือ 2% จึงมี
ครับ
การจัดตั้งกรมพัฒนาดินขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดินตรงนี้ครับให้มีอินทรีย์วัตถุ
อืม
พอแล้วก็มีโครงสร้างพร้อมที่จะผลิตพืช จึงต้องเป็นตรงนี้ขึ้นมาครับ
หมายถึงว่าถ้าอินทรีย์วัตถุน้อยไปหรือขาดไปก็จะส่งผลต่อเหมือนเป็นแร่ธาตุที่จะทำให้พืชผักหรือพืชผลทางการเกษตรเนี่ยเติบโตน้อยลงงี้เหรอครับท่านอืม
ใช่ครับเพราะอินทรีย์วัตถุเนี่ยเป็นตัวเก็บประจุของปุ๋ย
ครับ
อินทรีย์วัตถุเนี่ยเหมือนประจุลบ
ครับ
ปุ๋ยเคมีหรือว่าธาตุอาหารต่างๆเป็นประจุบวกลบกับบวกเนี่ยจะมีการตรึงกันไว้ เมื่อมีความชื้นพอเหมาะ
อืม
พืชก็สามารถจะดูดไปใช้ได้
ครับ
ถ้าพืช ไม่มีความต้องการหรือเพียงพอแล้วเขาอินทรีย์วัตถุตรงนี้ก็จะดูดซับอยู่ด้วยธาตุอาหารต่างๆจะเป็นตัวดูดซับอยู่กับอินทรีย์วัตถุตัวนี้ครับ
อืมๆ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเชิงลึกข้อมูลเชิงวิชาการเลยที่นำมาให้ความรู้กับคุณผู้ชมในตอนนี้นะครับแล้วอย่างพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีของเราเองปัญหาหลักๆเหมือนกับภาพรวมทั้งประเทศไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาหลักในเมืองกาญเราครับเกี่ยวกับดิน
ปัญหาดินหลักๆของจังหวัดกาญจนบุรีก็คือเรื่องของหนึ่งก็คือเรื่องของดินตื้น
ดินตื้นครับ
ดินตื้นก็คือดินที่มีความลึกไม่เกิน 50 เซนติเมตรหรือ 70 ก็จะเจอหินดาแล้วก็เป็นเรื่องของดินกรด
ครับ ครับ อ๋อ ดินกรดครับ
ครับดินเค็มมีบางส่วนแถวบ่อพลอยจะมีบ้าง
อืม
แล้วก็ดินถูกการชะล้างบางทลายนี่มีทั่วไปหมด
ครับ
เพราะเกิดจากการเขตกรรม
ครับ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นปัญหาอยู่
ครับ
นะครับ
แล้วไอ้สิ่งที่หนักที่สุดนอกทั้งดินตื้นดินกรดดินเค็มรวมถึงมีการชะล้างหน้าดินอะไรอย่างเงี้ยอันไหนที่พบเยอะหรือว่าเป็นปัญหาที่หนักที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีครับท่าน
ปัญหาหนักก็คือเรื่องของดินขาดอินทรีย์วัตถุก็ที่ผมว่าเกิดจากการชะล้าง
อ๋อก็เป็นภาพหลัก อืม
คือสภาพเป็นกรดของดินเนี่ย ตอนแรกดินไม่ได้มีความเป็นกรด
ครับ
แต่เมื่อเกิดการไถพรวนและไม่มีสิ่งปกคลุมเนี่ย เม็ดฝนที่ตกมาเนี่ยมันทำให้ดินกลายเป็นกรดขึ้นมา ความเป็นกรดของดินตรงนี้ มันจะทำให้พืชเนี่ยไม่สามารถดูดธาตุอาหารไปใช้ได้
อืม
จึงต้องมีการแก้ไข
ครับ
เขาเรียกการปรับปรุงบำรุงดิน
ก็คือหนึ่งในกระบวนการภารกิจหลักของทางสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินให้กับ
ครับ เพราะว่าในส่วนพัฒนาดินเนี่ยมันก็ทุกกรมกองก็จะมีเรื่องของสองส่วน
ครับ
คือเป็นงบลงทุนก็คือเป็นงบสิ่งก่อสร้างเรียกงบเรื่องอนุรักษ์ดินและน้ำแล้วอีกส่วนหนึ่งเป็นงบเขาเรียกว่างบดำเนินงาน
ครับ
ก็เราเป็นเรื่องของการปรับปรุงส่งเสริมให้ความรู้
อืม ครับประมาณนี้ประมาณนี้
มีสองส่วน ประมาณนี้
แล้วทั้งปัญหาทั้งดินตื้นดินเค็มดินกรดพวกนี้มาส่งผลกระทบยังไงบ้างต่อการทำเกษตรแล้วรวมถึงวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรจังหวัดกาญจนบุรีครับท่าน
ก็หนึ่งทำให้เรื่องของความชื้น
ครับ
เนี่ยมันก็เรื่องของ ดินทำให้สามารถจะเก็บความชื้นไว้ได้ และเมื่อเราต้องเพิ่มต้นทุนในเรื่องการผลิตเนี่ยสูงขึ้นเพราะว่า
ครับ
พืช ไม่สามารถจะ ดินเนี่ยไม่สามารถจะโป่งร่วนซุยทำให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช
อืม
เราจึงต้องมีการปรับปรุงบำรุงดิน
ครับ
การปรับปรุงก็คือ1โดยการใช้ วัสดุปรับปรุงดินของกรมพัฒนาดินก็ให้มาก็มี สารเร่ง ผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าพอดอตอนนี้มาถึงพอดอ15แล้ว
ครับ ครับ
พอดอ1ถึงพอดอ
อืม
15ตรงนี้ ทำขึ้นมาเพื่อจะช่วยลดต้นทุนในเรื่องการผลิตเรื่องของสารอินทรีย์ต่างๆครับตรงนี้เอามาใช้
ครับ อันนี้คือหลักๆก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นจากปัญหาดินต่างๆก็จะทำให้ต้องมีเรื่องของการเพิ่มต้นทุนแน่ๆแล้วต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้นในการที่จะจัดการปรับปรุงบำรุงดินประมาณนี้ใช่ไหมครับท่านแล้วทางพัฒนาที่ดินจังหวัดกาญเนี่ยเรามีมาตรการใดบ้างในการแก้ไขปัญหาสภาพดินดังกล่าวครับท่าน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ในการแก้ปัญหาสมมุติว่าดินมีสภาพเป็นกรดเราไปตรวจวัดแล้วดินตรงนี้มีสภาพเป็นกรดที่มีความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ย ต่ำกว่า 5.5 ลงมาเนี่ยเราก็จะมีสารปรับปรุงบำรุงดินเขาเรียกว่าโดโลไมต์ตัวนี้
อืมครับ
ก็จะมีการไปส่งเสริมแล้วก็สาธิตให้ใช้เป็นบางส่วน
ครับ
ในเรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน
อืม
และถ้าดินขาดอินทรีย์วัตถุเราก็จะมี ผลิตภัณฑ์สารเร่งจุลินทรีย์สารเร่งพอด1เพื่อให้เขาไปทำเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสดบำรุงดินถั่วพ้าปอเทืองเนี่ย
ครับ
เพื่อให้เอาไปหว่านปรับปรุงบำรุงดินตรงนี้ ก็มีให้แต่ว่าผลิตภัณฑ์บางอย่างก็เรื่องพอด 2ก็ในเรื่องของการหมักเป็นน้ำหมักชีวภาพ
ครับ อืม
ไปฉีด ให้ผลผลิตทางเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพทางใบทางดินทางราก
ครับ
มีให้อยู่ครับ
ครับก็ถือว่าส่งเสริมพวกการใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ทำน้ำหมักชีวภาพต่างๆในการทำให้พืชผลนั้น
ครับ แล้วถ้ามีเรื่องของเชื้อรา
ครับ
ก็จะมีเชื้อไตโคโดมาเนี่ย
อืม
สอนให้วิธีไปทำแล้วก็เอาไป ไปใช้วิธีการป้องกันได้
เพราะที่จริงวิธีการมันหลากหลายสามารถไปได้หลายทางก็อยู่ที่การเรียนรู้แล้วก็การสอนให้ได้มีความรู้องค์ความรู้นำไปประกอบอาชีพหรือว่าทำการเกษตรต่อไปประมาณนี้แล้วเรื่องเกี่ยวกับการจัดการน้ำหรือการปลูกพืชคลุมดินอันนี้เป็นมาตรการของทางเราที่ช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถปลูกพืชผักได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ในเรื่องของการจัดการน้ำเนี่ย สถานีพัฒนาที่ดินก็มีโครงการเรื่อง การขุดสระน้ำขนาดเล็กในไร่นานอกเขตชลประทานที่มีความจุอยู่
ครับ
1,260 ลูกบาศก์เมตร ความลึกก็ไม่เกิน 5 เมตร
ครับ
ตรงนี้มันก็จะมีให้เกษตรกรสามารถมายื่นคำร้อง ขอรับการสนับสนุนได้ โดยเราก็จะดูเรื่องของดินที่จะเก็บน้ำได้ไหม อีกอย่างตัวเนี้ย มันเป็นตัวเก็บน้ำลงดิน บางครั้งเราอาจจะมีน้ำ ไม่พอใช้ถึงผ่านแล้งแต่หน้าฝนตัวนี้เป็นตัวดึงน้ำลงดินได้
ครับ อื
ในสระ
ม
และตอนนี้ก็มีโครงการอีกโครงการหนึ่งที่เราร่วมกันมาเรียกโครงการบริหารจัดการน้ำทั้งบนดินและใต้ดิน ตรงนี้ก็จะขุดสระได้อยู่ประมาณลึกประมาณ 7 เมตร
ครับ
7 เมตรตรงนี้เพื่อเป็นการเปิดสะดือน้ำ ในชั้นดานแข็งให้น้ำสามารถ ซึมลงดินและเปิดลมให้น้ำขึ้น ให้น้ำเนี่ยตามขึ้นมาแล้วสามารถใช้ได้หน้าแล้ง
ครับ
แล้วก็มีระบบโซลาร์เซลล์ตรงนี้ ดูดน้ำตรงนี้ไปใช้ให้กับเกษตรกรสามารถใช้ระบบน้ำหยดหรืออะไรเพื่อเพิ่มผลผลิต
อืมอืม
นี่เป็นงานใหม่ที่เราทำสาธิตอยู่
ครับ
ปีที่แล้วได้มาอยู่
ครับ
60 ลูก
อืม
ไปแก้ปัญหาภัยแล้งของ อำเภอเลาขวัญที่ตำบล หนองสโหนกับ อำเภอ ห้วยกระเจ้าตำบลวังไผ่
ครับ
นะก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืมตรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าถ้าแล้งก็แล้งมากเลยก็ต้องมีการบริหารจัดการน้ำที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ คือตรงนั้นน่ะเราไปดูในเพื่อสภาพพื้นที่แล้ว ในจังหวัดกาญเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าสามภาค
ครับ
ภาคอีสานก็คือไปทางเลาขวัญหนองปลือห้วยกระเจ้าตรงนี้
ครับ
ถ้าเขตราบลุ่มก็ไปทางท่าม่วงท่ามะกานะครับ ตรงนี้ก็จะราบลุ่มทางด่านมะขามเตี้ยบางส่วน แล้วก็ที่ลาดชันเหมือนทางเหนือก็จะไปทาง ศรีสวัสดิ์
อืม
สังขบุรี
ครับครับ
อำเภอทองผาภูมิและก็อำเภอไทรโยค
ครับ อืม
ทีนี้ผมไปดูสภาพพื้นที่แล้วเคยอยู่มานานแล้ว สภาพของอำเภอทางอำเภอเลาขวัญเนี่ยสภาพเกิดสภาพของความแล้ง แล้งเนี่ยเกิดจากหนึ่งเมื่อเวลาหน้าฝนเนี่ยน้ำจะไหลหลากลงมามากเลย และเป็นที่ลาดชันลงมาข้างล่าง ผมไปดูสภาพดินข้างล่างมันเป็นชั้นดานแข็งลึกลงประมาณสัก3 เมตรเนี่ย ดานนี้จะแข็งมาก
ครับ
ฉะนั้นเลยต้องเอาโครงการที่ผมว่าเนี่ยไปลงเลยเราทดสอบเลยว่า เพื่อจะขุดชั้นดานแข็งเนี่ยให้ลงไปให้ได้ เพื่อให้น้ำซึมลงไป เพราะ เมื่อน้ำมีปริมาณน้ำฝนน้ำจะท่วมอำเภอเลาขวัญน้ำท่วม แต่น้ำซึมซับลงดินไปไม่ได้
อืม
ซึมซับไม่ได้เพราะข้างล่างมันเป็นชั้นดานแข็งพอเราขุดพ้นชั้น5เมตรไปแล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยสามารถซึมซับลงในดินได้
ครับเหมือนมันมีชั้นดินดานกั้นอยู่น้ำมันก็เลยไม่ลงไปถึงชั้นดินประมาณนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องไปขุดมันออก
ใช่ ใช่ใช่เปรียบ ใช่เปรียบเสมือนเราพายเรือเนี่ยถามว่าทำไมเราไม่จม
อืม ครับ อา
ก็เพราะเราอยู่ บนน้ำที่มีความหนาแน่นของบนนั่งบนเรือถ้าเราเจาะพื้นเรือดิ
ครับ อืม
เรือก็ค่อยๆจม
จมอืม
ผมก็เลยว่าตรงเนี้ย ก็เลยเอามาลองใช้อยู่ที่2อำเภอที่เป็นอำเภอแห้งแล้งเนี่ยแล้วก็จะเก็บ เป็นข้อมูลว่าเราช่วยปัญหาเรื่องภัยแล้งเนี่ย ได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ครับครับแล้วอย่างโครงการที่เมื่อกี้ท่านกล่าวไปก็คือเกี่ยวกับบริหารจัดการน้ำ ที่ว่าทั้งระบบทั้งข้างบนข้างล่างอะไรเมื่อกี้สักครู่หนึ่งมีโครงการอื่นอีกไหมครับหรือกิจกรรมใดๆบ้างที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของพี่น้องเกษตรกรที่ชัดเจนเลยทั้งเกษตรกรหมอดินอาสาหรือกลุ่มเยาวชนมีโครงการอะไรที่ไปส่งเสริมองค์ความรู้ให้พวกเขาบ้างไหมครับ
ในการส่งเสริมองค์ความรู้เนี่ยช่วงหลังมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องถ่ายทอดความรู้เรื่องวิทยากรตรงนี้
ครับครับ
ก็มีร่วมกับทางเกษตรทางพัฒนาชุมชนหรือว่าทางกศนอะไรเนี่ยที่มีการจัดอบรมให้ความรู้อะไรเนี่ยเขาก็จะเชิญมาเราก็จะจัดวิทยากรไปให้ ว่า เขาจะระบุมาว่าอยากได้ความรู้ด้านไหนด้านปรับปรุงบำรุงดินด้านอนุรักษ์ดินและน้ำด้านอะไรแล้วก็จะจัด ไปแล้วก็บรรยายให้ความรู้ด้านนี้ว่าถ้าเกิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง ก็สามารถกลับมาขอรับการสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาดินได้ต่อไปครับ
ครับแล้วเรามีการประสานงานกับทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมีการบูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆไหมครับที่รวมถึงชุมชนประชาชนด้วยในการร่วมกันแก้ไขปัญหาดินเบื้องต้นที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ช่วงนี้ครับ
ก็มีฮะก็ทำอย่างม้วนกับโรงงานน้ำตาลหรือ
ครับ
ทางโรงงานน้ำตาลหรือทางอ้อยโรงงานไอ้ชาวไร่อ้อยอะไรเนี้ย
ครับ
เราก็ออกไปบรรยายเรื่องการใช้วัสดุทางการเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยเพื่อเอามาปรับปรุงบำรุงดินตรงเนี้ยเราก็ออกไปแล้วบางทีก็บางครั้งก็ เกิดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำเสีย
ครับ
เราก็ออกไปทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องใช้เรื่องของบำบัดน้ำเสียจากใช้พด6อะไรเงี้ยเราก็มี เอาไปให้สาธิตแก้ไขเบื้องต้นแล้วก็สอนให้ทำแล้วก็เพื่อจะได้ยั่งยืนได้
อืม
แล้วก็มีการ ใช้สารเร่งพด2พด6เนี่ยเป็นเรื่องของการ ลด ในเรื่องของการเผาตอซังข้าว
อืม
ก็คือเราสามารถเอาน้ำใส่แล้วก็ใช้ในอัตราที่เหมาะสมที่เราบอกเนี่ยแล้วแช่ฟางไว้ พอครบ 7-15 วันเราก็สามารถตี ป่นทำให้ตรงนั้นนะลด ปัญหาเรื่องการเผาลงได้แล้วก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุตรงนี้ก็ทำอยู่ครับ
ครับ อืมอันนี้อย่างเมื่อกี้ที่ท่านยกตัวอย่างก็คือเป็นโรงงานน้ำตาลก็เข้าไปจับมือกันร่วมกันทำงานให้ความรู้กันเพื่อที่จะต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆแล้วอย่างหน่วยงานภาครัฐเรามีการประสานงานไปร่วมมือกับหน่วยงานไหนไหมครับที่ไปช่วยพี่น้องเกษตรกรแบบนี้
ครับ ก็มีทั้งทุกของกระทรวงเกษตรแล้วก็ทั้งมหาดไทยอะไรก็ไปตลอดทั้งภาคชุมชนทั้ง
อืมครับ
เกษตรอำเภอทั้งสปก.อะไรครับที่ทำงานบูรณาการร่วมกันอยู่ครับ
ครับครับ ครับแล้วอย่างองค์กรในชุมชนอย่างพี่น้องประชาชนหรือพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านในส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาได้รับข้อมูลหรือมีการประสานงานกับเรามากน้อยแค่ไหนครับ
มีฮะตรงนั้นอย่างองค์กรท้องถิ่นเนี่ยเราก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแผนตำบล
ครับ
ในแผนตำบลเนี่ยเราจะต้องเข้าไปมันจะมีว่าปีนึงเนี่ยต้องทำ15ตำบล20ตำบล ตรงนี้เราก็ต้องเข้าไปหาผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออบตเนี่ย
อืม
เพื่อไปเขาเรียกทำเป็นประชาคมว่า ในดินของท่านเนี่ยปัญหามันเกิดอะไรในตำบลเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องดินเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องพืชเรื่องราคาอะไรเนี้ย เพื่อจะนำไปสู่แผนในเรื่องของการเขาเรียกแผนตำบลนะว่าส่วนไหนราชการไหน เราสมควรที่จะต้องไปช่วย หน่วยงานไหนสมมติวันที่ทำแผนตำบลเราก็จะเชิญทั้งป่าไม้อุทยาน ทั้งหน่วยงานทั้งเกือบทั้งหมดที่เราที่มีส่วนเกี่ยวข้องของตำบลนั้นน่ะเพื่อจะได้มาบูรณาการแผนร่วมกันว่า
ครับ
เราจะมีคนการแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็จดตรงนั้นไว้เพื่อทำเป็นรูปเล่มออกมา
อืม ครับ
ก็จะรู้ว่าในตำบลนี้เราผลิตพืชผลิตแล้ว มันมีปัญหาด้านไหนด้านน้ำด้านราคา ใช่ไหมครับด้านการ ขนส่งอะไรเนี่ยมันก็จะมีรวมๆกันทั้งหมดครับมีอยู่ครับ
ครับ ครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับเพราะว่าในแต่ละตำบลก็สภาพพื้นที่ก็แตกต่างกันอยู่แล้วอย่างที่ท่านบอกว่าเป็นที่ราบลุ่มบ้างเป็นอีสานเมืองกาญบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้งมากหรือว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ บางทีชุดดินมันเหมือนกันบางทีทางมีก็เป็นดิน
ครับ
ดินร่วนปนทราย
อืม
ดินร่วนปนเหนียวหรือดินทรายปนตะกอนอะไรเงี้ยมันก็จะมีแต่ละพื้นที่เราก็ดูสภาพพื้นที่อ่อนแอต่อการชะล้างไม่เหมือนกันและการใช้สภาพพื้นที่การลาดชันก็จะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ ครับซึ่งก็เลยต้องมีการวางแผนบูรณาการกับหน่วยงานทางภาครัฐภาคเอกชนวางแผนเป็นคู่มือออกมาเลยในแต่ละพื้นที่ประมาณนี้ที่ท่านได้กล่าวไปใช่ไหมครับท่าน
แล้วก็มีเรื่องของการใช้ประโยชน์ของหญ้าแฝก
อา
ที่ในหลวงรัชกาลที่9ท่านทรงคิดค้นไว้
ครับ
ทำไมพระองค์ท่านเคย ดำรัสไว้นานแล้วตั้งแต่สมัยครั้งแรกๆที่เอามาทดลองไว้
ครับ
เพราะท่านห่วงว่าพื้นที่เราพื้นดินในประเทศไทยจะเป็นทะเลทราย
อืม
ท่านจึงเอาตรงนี้เข้ามาทดลองและให้ทดลองมาใช้ในการปลูกเพื่อ ป้องกันชะล้างพังทลายของดิน อย่างผมก็จะรักแฝกมากก็จะเรียกว่าเป็นต้นไม้ของในหลวง
อืม
เพราะเป็นกำแพงที่มีชีวิต
ครับ
คำว่ากำแพงมีชีวิตคือกำแพงเนี่ยสมมติมันจะเป็นปูนเป็นหินเป็นอะไรเป็นอิฐขึ้นมาแต่เมื่อมีตะกอนดินมาทับถมพวกนี้ก็จะพัง
เป็นอิฐเป็นอะไรอา ครับ
เพราะมันดันดินไม่ได้แต่หญ้าแฝกเมื่อปลูกแล้วเนี่ย รากอย่างลึกลงไป3 เมตร แล้วหน่อเขาเนี่ยก็จะหนีพ้นตะกอนที่มาทับถมข้างหน้าอยู่ตลอด เขาเลยเรียกว่ากำแพงที่มีชีวิต
อืม
แล้วในใบของแฝกรากของแฝกเนี่ย มันมีจุลินทรีย์ที่จะสร้างดินได้เขาเรียกเชื้อไมโครไลซ่าเนี่ยตัวนี้
อื ม
มันจะสร้างดินไอเชื้อไมโครไลซ่าตัวนี้เป็นตัวกัดกินพวกอินทรีย์วัตถุรากแฝกที่ตายแล้วอะไรเงี้ยใบเนี้ยก็จะปลดปล่อยมูลออกมาหรือขี้ก่อนนะ
อืม
ก็จะได้ไนโตรเจนฟอสฟอรัสลงสู่ดิน ฉะนั้นคนที่ปลูกแฝกแล้วทำไมพื้นดินถึงดีขึ้น เพราะมันมีตัวนี้ช่วยอยู่ครับ
ครับก็ถือว่าหญ้าแฝกเป็นของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านได้ดำริไว้ที่ได้ให้ข้อมูลไว้ให้สำหรับ
ใช่
พี่น้องเกษตรกรรวมถึงหมอดินมาใช้เป็นกำแพงธรรมชาติในการ
ใช่ฮะ
ป้องกันการชะล้างของหน้าดินหรืออะไรแบบนี้ด้วย
ใช่ฮะเราใช้ได้หลายรูปแบบมากเอามาใช้ปลูกเป็นครึ่งวงกลมรอบทรงพุ่มไม้ผล
ครับ
ปลูกขวางฟาร์มลาดเทในที่ลาดชัน หรือปลูกรอบขอบสระน้ำ ที่เรามีการขุดสระแล้วเกิดการชะล้างตรงนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้
ครับแล้วนอกจากหญ้าแฝกที่ถือว่าเป็นกำแพงธรรมชาติเกิดจากธรรมชาติของเราเรามีการบูรณาการความรู้รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆไหมครับในการที่จะมาช่วยในการดูแลอนุรักษ์เรื่องของดินเนี่ยครับ นวัตกรรมใหม่ๆ
นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ย ถ้าไปถามผมนะผมว่ามันเหมือนไม่น่าจะมี
อืม
มันก็เป็นนวัตกรรมอันนั้นแหละ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ ทำไมคนถึงหวงแหนและรักษาดินให้ดีขึ้นเพราะสมัยก่อนที่ผมรับราชการใหม่ๆเนี่ย คนหนึ่งมีที่เป็นร้อยไร่ฮะ 300ไร่เป็นพันไร่
ครับครับ
แต่ นับทุกวันนี้จากที่ตรงนั้นน่ะเป็นเรื่องของเอกสารสิทธิ์ ครับเอกสารสิทธิ์เข้ามาก็ทำให้คนเนี่ยบุกรุกป่าไม่ได้
อืม
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงบำรุงดินไอ้ที่ที่มีเนี่ยแบ่งให้ลูกไป10ไร่แบ่งให้หลาน5ไร่ตอนนี้มันก็เหลือไม่ถึงคนไม่ถึง100ไร่แล้ว
อืม
ตรงนี้ก็เป็นผลดีในเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินขึ้นมาครับมันเป็นธรรมชาติครับ
ครับ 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 ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของในการดำเนินการของเราเขาจะแบ่งกันยังไงสุดท้ายแต่เราก็ต้องดูในครอบคลุมทั้งระบบอยู่ดีทั้งจังหวัดกาญจนบุรีทุกอำเภอ13อำเภอใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับท่าน
ครับครับแล้วในการดำเนินงานเพื่อแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของดินเนี่ยเชื่อว่าจะต้องมีอุปสรรคหรือมีข้อจำกัดอยู่หลายข้อเลยอันนี้พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพแล้วก็มีแนวทางในการแก้ไขยังไงบ้างไหมครับท่าน
อย่าง ของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยก็จะมีโครงการเขาเรียกว่า zoning
ครับ
by Agri-Map zoning คือไง คือการจัดดินให้เหมาะสมกับพืช เพราะตรงนี้มันก็ยังไปไม่ไกลเพราะทำไมต้องมีการจัดโซนนิ่งเพราะว่าบางครั้ง ดินเราเนี่ย ไม่เหมาะสมสำหรับการปลูกข้าวพอเราไปปลูกข้าว ก็จะทำให้เกิดภาวะ ขาดแคลนน้ำไม่ได้ผลผลิต
ครับ
ตรงนี้ก็จะตามมาถึงเรื่องการประกันราคาอะไรต่างๆก็เลยต้องจัดตรงนี้ขึ้นมาอย่างที่ลุ่ม
อืมอืม
สมควรจะปลูกข้าวมีน้ำก็ต้องปลูกข้าวอย่างที่ดอนคนควรจะปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยก็เลยต้องมีการรายการตรงนี้ขึ้นมาเขาเรียกโซนนิ่งครับ
ครับ
เราก็กำลังทำอยู่ครับ
ครับครับแล้วปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอันนี้ต้องแอบกระซิบถามงบประมาณมีปัญหาไหมครับท่าน
สำหรับผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาถ้าผมเป็นข้าราชการเนี่ย
ครับ
ส่วนไหนที่เราได้มาเราก็มาพัฒนาในส่วนที่มันจำเป็นไปก่อน มันก็ไปได้
อืม
เราควรจะอยู่ ทำงานอยู่บนฟาร์มขาดแคลนแต่ว่า มี ศักยภาพในการทำงานผมว่าก็ไม่ขาดแคลนครับ
โอ้ก็ถือว่าเป็นคำคมเลยนะทำงานอยู่บนพื้นฐานของความขาดแคลนแต่ความสามารถหรือผลที่ออกมามันไม่ขาดแคลนใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมครับท่านครับก็ถือว่าเป็น
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่
ข้อมูลดีๆจริงๆเกี่ยวกับเรื่องของดินปัญหางบประมาณสำหรับท่านถือว่าอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรืออาจจะไม่มีปัญหาแล้วเรื่องของการขาดแคลนบุคลากรรวมถึงบุคคลในการทำงานเนี่ยมีปัญหาไหมครับเรื่องนี้
ก็มีครับมีปัญหาเพราะว่าเรื่องบุคลากรทุกคนพูด
ถ้าเรื่องนี้มี
แต่ผมถามว่าทุกวันเนี้ย อย่างผมเนี่ยถามว่าทุกวันเนี้ยมีแต่หัวหน้านะคนระดับทำงาน ที่เราเป็นระดับคนทำงานเนี่ยจะน้อยลง
ครับ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้รับแต่ปริญญาตรี ปวชปวส
อืมเรื่องวุฒิเรื่องวุฒิ
ที่เป็น คนทำงานคือตรงนั้นเขาก็จะเป็นเหมือนว่าหัวหน้างานกับผู้ปฏิบัติงานผู้ปฏิบัติงานเดี๋ยวนี้จะน้อย
ครับ ครับ
เป็นหัวหน้างานหมดแล้ว
อืม
ก็เลยตรงนี้ทำให้ ขาดแคลน บุคลากรแต่ว่าเราเป็นหัวหน้าส่วนเนี่ย เราไม่สามารถจะเลือกบริโภคบุคลากรเราให้ตามใจเราได้
อ๋อ
มีทางเดียวเราจะต้องบริหารบุคลากรเราให้ทำงาน ร่วมทางราชการให้ได้
อืมก็อาจตรงเนี้ยน่าจะเป็นปัญหาอยู่ส่วนหนึ่งว่าบุคลากรในการทำงานอาจจะไม่พอเพราะว่าคนปฏิบัติงานจริงอาจจะน้อยลง
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้คือที่ท่านพูดส่วนมากก็เป็นระดับปตรีก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าขยับระดับเป็นหัวหน้ากันอันนี้ก็คือ
ใช่ ครับ มัน
เรื่องของปัญหาบุคลากรส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วองค์ความรู้ของประชาชนหรือพี่น้องเกษตรกรอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาไหมครับในการที่จะไปเล่าสู่กันฟังหรืออธิบายให้ข้อมูลความรู้เขาเนี่ย
อย่าง อย่างผมอยู่มา30กว่าปีแล้วนะมันก็ทุกวันเนี่ยเรามีหมอดิน
ครับ
แต่ละคนเนี่ยเขาก็เป็นคนทำกินทางด้านการเกษตรอยู่แล้ว ก็เลยนำความรู้ของเขาเนี่ย ไปส่งเสริมไปสาธิตไปดูแลเนี่ยทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาครับเพราะว่ามัน เขาเข้ามาด้วยใจครับ
อืมเขาเข้ามาด้วยใจ
ทำงาน ด้วยใจ
ทำงานแบบนี้ก็เหมือนเมื่อกี้ที่ท่านบอกคืออาสา
อาสาครับ
มีการอาสาเข้ามาใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าได้เงินได้ทองแต่ว่าคือเขาทำด้วยใจรักเพื่ออยากจะอนุรักษ์ในพืชผลการเกษตรและเรื่องของปัญหาดินให้มันอยู่คู่กับจังหวัดกาญจนบุรีหรือประเทศไทยต่อไป
ครับ ใช่
อะไรที่มีปัญหาเรื่องทั้งดินตื้นดินกรดดินเค็มสามารถแก้ไขปัญหาได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเรื่องงบประมาณก็สามารถบริหารจัดการพอได้บุคลากรก็ต้องให้ทุกคนทำงานเป็นเหมือนกันประมาณนี้
ครับ ถูกก็ เปรียบเสมือนว่าถ้าเกณฑ์เป็นของสาธารณสุขเนี่ย
ครับ
ก็มาก่อนมีสุขศาลาแล้วมีอะไร โรงพยาบาลประจำตำบล
ครับผม
ครับก็หมอดินประจำหมู่บ้านก็เหมือนกันคุณก็ไปหาหมอดินก่อนแล้วเมื่ออาการหนักไม่ไหวก็มาหาหมอโรงพยาบาลใหญ่ก็ มาที่สถานีพัฒนาที่ดินเจ้าหน้าที่เราก็จะลงไปดูแลให้
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็สามารถมาได้แล้วสำหรับพี่น้องประชาชนที่เขากำลังถือว่าประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดินหรือว่าเกี่ยวกับการเกษตรอยู่เขาสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือผ่านทางสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีได้ผ่านช่องทางไหนบ้างครับท่านฝากประชาสัมพันธ์สักนิดนึงครับ
ก็ทางหนึ่งทางหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านสองทางเกษตรอำเภอ
ครับ
เกษตรอำเภอเกษตรตำบลเนี่ยสามารถมาได้แล้วก็ทางมาติดต่อโดยตรงที่สถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีได้เลยครับ
อืม
หรือไม่ก็เข้าไปในเว็บไซต์ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับก็จะมีอยู่
ครับ
ครับ
ก็มีทั้งเว็บทั้งเพจ Facebook อะไรอย่างนี้ก็มีใช่ไหมครับ
ทั้งหมดครับเพราะว่าในเรื่องตรงนี้เรานักวิชาการเนี่ยเราทำด้านนี้หมดแล้วแล้วเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูได้
อืม
ID ดินดีดินดีรู้ดินอะไรเนี่ยก็มีทั้งหมดแล้วก็เข้าไปสามารถสอบถาม
อืม
ตอบโต้ได้เลยครับกำลังพัฒนาอยู่
ครับแล้วที่จริงก็ในเพจหรือในเว็บพวกนั้นก็จะมีข้อมูลองค์ความรู้
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งเบื้องต้นอยู่แล้วท่านใดที่มีพอมีเวลาก็เข้าไปอ่าน
ครับ ใช่ครับ
พัฒนาองค์ความรู้ของตัวเองได้
ครับครับ
ก็ไปได้ที่ทั้งเกษตรอำเภอรวมถึงที่สถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีด้วยมีเบอร์โทรศัพท์ไว้ติดต่อก่อนไหมครับท่าน
ใช่ครับ ครับ เบอร์ที่สถานีใช่ไหมครับเบอร์034ครับ564277นะครับ
ครับ ครับ564277 หรือทางเพจ
ครับ
Facebook หรือเว็บไซต์ของสำนักงาน
ครับ
ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ
ได้ครับ
ยังไงวันนี้ก็ถือว่าข้อมูลครบถ้วนเลยทีเดียวได้ทั้งข้อมูลความรู้เชิงวิชาการแล้วก็ได้ความรู้ต่างๆอีกมากมายรวมถึงคำคมด้วยที่บอกว่าเราต้องทำงานอย่างขาดแคลนแต่ว่าผลงานออกมา <coughs> ขออภัยครับจะไม่ขาดแคลนอย่างที่ท่านวันชัยสินประเสริฐท่านผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีได้กล่าวไว้ยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากครับสำหรับข้อมูลความรู้ดีๆเกี่ยวกับหมอดินครับขอบคุณมากครับ
ครับ นี่ครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วนะครับเราสองคนพร้อมทีมงาน NBT ภาคกลางขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ